Podcast ที่จะทำให้คุณพบกับชีวิตใหม่ที่หายเหนื่อยและมีความสุขในทุกๆวัน New You New Life กับ Nok Maria
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นกจะปรบมือนะคะ ให้น้องๆสักหน่อยค่ะ ครบ 2 สัปดาห์แล้วนะ 14 วันกับ New You New Life อยากรู้จังเลยว่าน้องๆเนี่ยได้รับพระพรอะไรบ้างจาก EP ที่ผ่านมา แล้วชอบ EP ไหนที่สุด อย่าลืมนะคะ บอกพี่นกบ้างว่าน้องๆเนี่ยเอาสิ่งที่น้องๆเรียนรู้พวกนี้ไปใช้ยังไง เล่าให้พี่นกฟังบ้างนะ วันนี้หัวข้อที่พี่นกจะพูดถึงก็คือความลับในการอธิษฐานค่ะ เรื่องที่พี่นกจะมาเล่าในวันนี้ก็เป็นเรื่องของกษัตริย์องค์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าซาโลมอน ใน EP ก่อนหน้านี้พี่นกเล่าเรื่องของกษัตริย์เยโฮชาฟัตไปแล้วนะคะ กษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยตามไทม์ไลน์แล้วเนี่ยเขาก็จะอยู่ก่อนกษัตริย์เยโฮชาฟัตนะประมาณ4หรือ500ปีประมาณเนี้ยซาโลมอนเนี่ยเป็นกษัตริย์ในตำนานของอิสราเอลเลยนะ เป็นองค์ที่3ของประเทศอิสราเอลในสมัยที่เขายังเป็นประเทศตอนแรกนู่นเลยนะคะ พ่อของเขาก็เป็นกษัตริย์องค์ที่2นะคะ เอาล่ะ ความลับในการอธิษฐานของกษัตริย์ซาโลมอนคืออะไรนะคะ ในพระคัมภีร์บอกไว้อย่างนี้ค่ะว่ามีอยู่คืนหนึ่งนะคะ พระเจ้าเนี่ยมาเข้าฝันซาโลมอน และในฝันเนี่ยพระเจ้าก็มาถามนะคะ ถามซาโลมอนว่าเจ้าต้องการสิ่งใดเจ้าจงขอเถิด ไม่อยากจะนึกภาพเลย คือถ้าพระเจ้ามาเข้าฝันคนไทยเนี่ย คนไทยทั้งประเทศคงจะตอบเหมือนกันแหละว่าลูกขอเลขเด็ดๆสัก2ตัวนะคะ พระองค์เจ้าค่ะ พี่นกถูกไหม พี่นกพูดถูกไหม แต่ซาโลมอนนะ เขาตอบว่าไงรู้ไหม เขาตอบในความฝันนะ อันเนี้ยเขาฝันอยู่ เขาตอบว่าลูกเนี่ยอยู่กับประชาชนคนมากมาย ลูกนับหรือคำนวณคนพวกนี้ไม่ได้เลย ลูกขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยให้ความคิดให้ความเข้าใจแก่ลูกด้วย เพื่อลูกจะได้รู้ว่าประชาชนเหล่านี้เป็นใคร แต่ละคนเป็นยังไง ลูกจะได้รู้ว่าใครดีใครชั่ว ในพระคัมภีร์เขียนไว้อย่างนี้นะคะว่าพระเจ้าเนี่ยพอใจคำขอของซาโลมอนมาก และพระเจ้าก็ตอบเขาว่า เพราะเจ้าได้ขอสิ่งนี้และไม่ได้ขอชีวิตยืนยาว หรือขอความมั่งคั่งให้กับตัวเอง หรือขอชีวิตศัตรูของเจ้า แต่เจ้าเองขอความเข้าใจเพื่อจะวินิจฉัยอย่างยุติธรรม เราจะทำตามคำขอของเจ้า เราจะให้เจ้าประกอบไปด้วยปัญญาและความเข้าใจ ซึ่งจะไม่มีใครเหมือนเจ้าเลย และเราจะให้สิ่งที่เจ้าไม่ได้ขอด้วย ทั้งความมั่งคั่งและเกียรติยศ เพื่อจะไม่มีกษัตริย์องค์ใดมาเปรียบเทียบกับเจ้าได้เลย แล้วซาโลมอนก็ตื่นขึ้น โอ้โห น้องๆคะรู้ไหมว่าซาโลมอนเนี่ยเขาขึ้นครองราชย์ตอนเขาอายุแค่18เท่านั้นเองนะและในพงศาวดารของอิสราเอลเนี่ยเขาบันทึกว่าอิสราเอลเนี่ยมีความมั่งคั่งที่สุดในรัชกาลที่ซาโลมอนครองราชย์เขาบันทึกไว้ว่าแต่ละปีเนี่ยจะมีชาวต่างประเทศซึ่งในสมัยนั้นน่ะก็มีหลายประเทศใช่ไหมคะเขาก็จะมาถวายพวกเครื่องบรรณาการให้แก่ซาโลมอนซึ่งเขานับทองคำนับน้ำหนักของทองคำในแต่ละปีที่มีคนมาถวายให้กับซาโลมอนเนี่ยได้ 23,000 กิโลกรัมนะคะโอ้โหสมัยนั้นบอกได้เลยว่าถ้วยชามไหของซาโลมอนเนี่ยเป็นทองคำบริสุทธิ์หมดเลยไม่มีอะไรที่เขาทำด้วยเครื่องเงินเลยในสมัยนั้นนะเครื่องเงินคือถือเป็นเรื่องที่แบบไม่มีค่าเลยนะคะพี่นกก็เชื่อว่าการขอสติปัญญาความเข้าใจในการดำเนินชีวิตเนี่ยยังเป็นคำอธิษฐานที่พระเจ้าพอใจอยู่นะคะพี่นกมั่นใจว่าถ้าเราขอสติปัญญากับพระเจ้าเราก็พระเจ้าก็จะเพิ่มความร่ำรวยเพิ่มความมั่งคั่งเกียรติยศให้กับเราเหมือนกันนะคะคนทั่วไปเขาอาจจะขอว่าเอ้ยถูกรางวัลที่1ขอให้รวยขอให้แบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยโดยเขาไม่รู้ตัวเลยว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นน่าจะตามมาเองถ้าเรามีสติปัญญาของพระเจ้านะคะเราเห็นบ่อยๆเนาะในข่าวบางทีคนเขาถูกรางวัลที่1อ่ะโอ้โห3เดือนก็หมดละบางคนแบบหมดแล้วคือมีหนี้สินกว่าเดิมอีกตกต่ำกว่าเดิมอีกนะคะเพราะในทุกๆวันเนี่ยจริงๆถ้าเรามีสติปัญญาทุกอย่างจะไปได้สวยแน่นอนนะคะให้เรามาขอพรพระเจ้าด้วยกันนะคะนับจากวันนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราจะขอก็คือสติปัญญาความเข้าใจในการใช้ชีวิตของเรานะคะไม่ว่าเราจะทำหน้าที่อะไรอยู่ขอสติปัญญาจากพระเจ้าให้เราแยกแยะออกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรที่พระเจ้าชอบอะไรที่พระเจ้าไม่ชอบอะไรที่ดีแล้วก็อะไรที่ดีที่สุดนะคะ ดีกับดีที่สุดก็ไม่เหมือนกันนะ ถ้าเราขอสติปัญญาจากพระเจ้านะเราจะแยกได้ว่าอันไหนดีแล้วก็อันไหนที่ดีที่สุดแล้วเราเลือกอะไรคะ ถ้าเรารู้นะเราจะเลือกดีที่สุดใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้คือสติปัญญาจากพระเจ้าและพระพรของพระเจ้าจะมาถึงเราครบทุกหมวดหมู่นะคะรอดรวยสวยดังตามนั้นเลยค่ะเอาละค่ะใช้เวลาสักครู่หนึ่งขอสติปัญญาความรู้ความเข้าใจจากพระเจ้าตอนนี้เลยนะคะแล้วพบกับพี่นกพรุ่งนี้และทุกๆวันน้องจะได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นมีสันติสุขมากขึ้นและมีความรักความหวังแรงบันดาลใจตลอดเวลาค่ะพระเจ้ารักน้องนะคะพี่นกก็รักน้องด้วยค่ะอธิษฐานตอนนี้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ